เราน้อมรับครับ ในวันที่เรา จำเป็นที่ต้องย่อตัวลงแต่เราเป็นการย่อลงที่พร้อมจะดีดและก้าวกระโดดไปข้างหน้า หลังจากเราแก้ปัญหาแล้วก็วาง แนวทางเหมือนเราตอกเสาเข็มใหม่ซึ่งพร้อมที่จะก้าวกระโดด ซึ่งเราก็คาดว่าปีนี้เนี่ยเราจะเติบโต มากกว่านะต้องบอกว่ามากกว่า 20% นะครับก็เป็นอัตราส่วนที่ท้าทายมากทีเดียวถึงการจะเติบโตสูงเราก็ยังรักษาตัว NPAT หรือว่า กำไรสุทธิเนี่ยไม่น้อยกว่าหรือมากกว่า 25% ขึ้นไป นี่คือสิ่งที่เราคอมมิตแล้วก็วางแผนกันในปี 62 ก็ปีนี้มี แนวโน้มที่เราจะเติบโตได้ดีหนึ่งก็คือในเรื่องของ ตลาดต่างประเทศเราก็จะมีสัดส่วนที่เป็น Overseas Business ซึ่งเราคาดว่า portion ของ International เนี่ยอาจจะมีสูงถึง 30% ขึ้นไป คาดการณ์ว่าเราควรจะต้องมี distributor ไม่น้อยกว่า 15 ประเทศ เช่นรัสเซียก็เราก็จะมี distributor เร็วๆนี้ อินเดียเราเซ็นสัญญาแล้ว เร็วๆนี้เราจะมี distributor ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เรายังมีแคนาดา มีบรูไนเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็เราค่อนข้างมั่นใจหลังจากที่เราวางตลาด 3 ปีที่แล้วเนี่ยเราวางตลาดเรื่อง CBEC หรือว่า Cross Border E-commerce ประเทศจีนมีขนาดตลาดเครื่องสำอางใหญ่กว่าเรา 20 เท่า มูลค่าตลาดบ้านเราประมาณ 180,000 กว่าล้าน ก็คูณ 20 เท่าเข้าไป ก็จะเห็นว่าขนาดมหาศาล แล้ว 20% เนี่ยเขาขายอยู่บน cross border e-commerce 5 แพลตฟอร์มยักษ์ นะครับ คืออันดับ 1-5 ของจีนเนี่ยนำเอาสินค้าเราไปขึ้นเป็น Official Store รายใหญ่ที่สุดคือ Tmall JD.com นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เข้าไปในจีนนั้นจะต้องมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องอย.ขนาดนี้แนวโน้มเราจะได้ 12 สินค้าที่ได้อย.จีน นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเข้าได้อย่างสบาย สิ่งที่เราจะสร้างในปี 62 ก็คือคำว่า Hero Product Hero Product เป็นหนึ่งใน strategy ที่เราสร้างในการแก้ไขปัญหาหรือว่าการแข่งขันในตลาด ปัจจุบันการค้าปลีกมันย้อนทางกระบวนการของวิธีการของเราเนี่ยเรายังรักษาอัตรากำไรได้เพราะเราเน้นไปที่ Product ก่อน ร้านเรายังรักษาความเป็นเอกลักษณ์ได้แน่นอนเราก็จะต้องมีการปรับปรุงตามยุคสมัยแต่เราจะมีโมเดลนะครับที่เราเรียกว่า New Model Shop ซึ่งจะเริ่มเปิดสาขาแรกที่เป็น flagship store ที่มาบุญครอง ใน vision ของเราเราวางไว้ว่าเราเป็น international นะครับแล้วก็ลงตามมาด้วยคำว่า beauty แล้วก็ตามด้วย health business health business คือ สิ่งที่เรามองใน step ต่อไปตอนนี้ค่อนข้าง open ใครที่จะ ยินดีหรือจะทำงานร่วมกับเราทั้งในเรื่องของ M&A หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ยินดีแต่ทุกอย่างเราต้องมองก่อนว่ามันต้องสัมพันธ์กับธุรกิจหลักและเราก็วางไว้ว่าเราต้องไปในแง่ของสุขภาพนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะว่าโอกาสตอนนี้เราเยอะมากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ P&L Profit and Loss ผมคิดว่า Beauty สวยแบบยั่งยืนธุรกิจเราไม่มีหนี้สินธุรกิจเราไม่ต้อง วางบิลเก็บเช็ค เราได้รับเงินสดตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของเงินสดเราไม่ขาด เราไม่จำเป็นต้องกู้เลยแม้แต่น้อยแล้วก็มีเม็ดเงินหมุนเวียนค่อนข้างสูงในแต่ละวันและเราก็มีปณิธานที่ตั้งมั่นว่าเราจะต้องทำให้สินค้าและแบรนด์ของคนไทยขึ้นไปยืนอยู่ในเวทีระดับโลก ให้ได้ ผมว่า เรื่องของหุ้นนะครับเป็นเรื่องที่ เหมาะสมมากที่สุดคือให้กลไกตลาดเป็นคนประเมิน เราแทบจะไม่ดูกระดานหุ้นเลยนะครับสิ่งที่เราจะดูมากที่สุดก็คือกำไร ของบริษัทใช่เรามองเสมอว่าเราจะขยายตลาดได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากลไกตลาดสำคัญที่สุด เราน้อมรับครับ ในวันที่เรา จำเป็นที่ต้องย่อตัวลงแต่เราเป็นการย่อลงที่พร้อมจะดีดและก้าวกระโดดไปข้างหน้า